ซาต้านกกระปูดเอฟเฟกต์ skin เป็นยังไงไปชม แต่ว่าขอบอกก่อนเลยนะคะว่าต้นฉบับของซาต้านะคะ เป็นผู้หญิงนะคะไม่ใช่ผู้ชายจ้า มากันที่ท่าเปิดตัวกันก่อนเลยค่ะนี่เป็นไงเป็นไงท่าเปิดตัว แต่ถามว่ามันจะอลังการไหมก็ถือว่าแบบไม่ได้อลังการเท่าเพื่อนนะหญิงว่าหญิงรู้สึกว่า background ต่างๆนะคะ ทางหลังของซาต้าน่ะ
镇邪魔，
มันน้อยเกินไปแต่ว่าถ้าสมมติปรับเข้าเซิร์ฟไทยแล้ว มันอาจจะมีเสริมหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะคะ
守太平。
ก็ต้องมารอชมกัน ซึ่งของเซิร์ฟไทยเราแน่นอนค่ะว่าจะปรับเป็นตัวผู้ชายนะคะ ไม่ใช่ skin นี้เข้าก็ต้องมารอดูท่าทางอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไง การโจมตีปกตินะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยจะออกไปทางสีทองนะคะนี่เห็นปะปึ๊บปึ๊บและการโจมตีครั้งที่4 เนี่ยจะเป็นรูปมังกรออกไปนะคะ
天宫守静。
อันนี้ก็จะเป็น skill ที่1นะคะ จะปาแบบเป็นพัดออกไปแบบนี้เลยปึ๊บปึ๊บอันนี้ก็จะเป็น skill ที่2นะคะ <laughs> เป็นอะไรก็ไม่รู้ลงมาจากฟ้านะแม่แล้วมันก็จะวิ่งเข้าหาตัวเรา
鲁飞言。
มองไปมองมามันจะมีลักษณะคล้ายๆที่จะเป็นนกสีทองเนาะทุกคนหลายตัวเห็นปะเหมือนมันจะแบบรุมเกาะกิ่งไม้หรือว่ายังไงวะฉันก็คุณผู้ชมเห็นเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะ มาในส่วน skill ที่3นะคะก็จะเป็นการบินใส่ศัตรูแบบนี้เลยแล้วก็จะขึ้นฟ้านะคะ ทุกคนเห็นปะเนี่ยเห็นปะสัญลักษณ์มันก็จะเป็นรูปประมาณว่า
我苗五下，
take action แบบบทบูประมาณนั้นเห็นปะแบบปึ๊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 บตีกันกลางอากาศเป็นร่างสีทองอ่ะเนี่ยถามว่าสวยไหมสวยเลยนะแม่แถมมันจะมีมังกรทองด้วยนะถ้าแกสังเกตดีๆหัวมังกรทองอันนึงอ่ะที่แบบพุ่งไปพุ่งมาโอเคค่ะเอฟเฟกต์ซาต้าก็จะมีประมาณนี้แหละทุกคนล่ะชอบ
一走龙蛇之姿，会
skin นี้กันบ้างหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้จ้า
一走龙蛇之姿。